เราจะลงแม่น้ำคงคา
นี่ก็มาถึงแล้ว นี่ละมาฮอดแล้วท่าลง
คงคา
แม่น้ำคงคา
จ่อก็มา
เบิ่งที่ คนสวนถีบเลย
เดี๋ยวมาอาบน้ำ
นี่มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วกำลังขึ้นมาก็มีคุณยาย คุณยายก็ นี่เฮาเพิ่นกำลังลงไปเขาเจ้าก็กำลังขึ้นมาหลังจากที่อาบน้ำแล้ว ก็เอาสิไปไสเนาะนี่เนาะ
เอาไปไหน ห้องน้ อ๋อ
อืมอืมอืมโอเค <laughs> เบิ่งอันนี้เป็นท่าจุดชมวิวนะ จุดชมวิวของแม่น้ำคงคา คนก็จะเดินพุ่มพุ่นผ่านโอ้ยคักขนาด
ఓ బాబు పాడవా boat other side స్నానం ఆ పక్కల.
คุณ คนอินเดีย สูทเขาเจ้ายังใส่แบบสูทสาลียังประมาณนี้เนาะ
ไหนดูสิ
อืม นี่เขาก็ย่าง
อันนี้คือวิถีชีวิต
ดูพินิจพิจารณา
โอ้พระเจ้าสิเฮ็ด
นะพินิจพิจารณาเบิ่งว่าสถานที่เป็นแบบใดนู่นนี่ ก็จะ นี่มีสปา พวกเขาเจ้ามานวดมานั่นมานี่หลังจากที่อาบน้ำแล้วก็จะมาขึ้นมานวด มานวดมาส้ระ
โอ คน
อาจจะบ่แม่นสระผม
มาอาบน้ำเด้อนี่เด้อ
หรือว่าสระผมนำกับปานนี้
มันมาหยังเด้อนี่เด้อ
บางทีคน เป็นท่าที่เขาเจ้าลงมาอาบนะ อาบก็อาบจุ่มเดียวได้บ่นี่ อาบอาบหม้องเดียวหั้นละ
เสียงอาบน้ำเช้าๆ
ก็จะมีเรือ ย่างไปเบิ่งอีกว่ามีอิหยังแหน่ เดินเดินให้ทั่วเรือเรือแจวเรือนั่นเขาเจ้าบางที
พูนอาบน้ำตุ้มตามตุ้มตามแล้ว
เรือ ยามเราสิไปล่องเรือเราก็ลงเรือนี่ล่ะ
อาบก็จ้องเดียวหั่นละ
ลงเรือแต่ว่า เรือที่เราจะไปมันก็จะ
อาบน้ำ
มันก็จะลงเรือใหญ่นะเราเราจะบ่ไปเรือน้อย ก็ลงเรือใหญ่ เบิ่งสถานที่เอาโลด ว่าเป็นจั่งใดแต่ละคนก็
บางที
ได้
เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะบรรยาย
กล้องมาก็ถ่ายรูป ได้โทรศัพท์มาก็ถ่ายรูปกันสนั่นพรั่นพืชลมก็
จนเกินไป ก็ให้ดูเอาวิถีชีวิต
แรงพอสมควรในตอนเช้าๆเดะนี่
ของ อ่า
รับอรุณพอดีพอดีคุณตาก็กำลัง
ชาวอินเดียที่มาแสวงบุญเหมือนกันนะ
คุณปู่คุณตา
ตอนเช้าๆเขาก็จะมาแสวง
คุณปู่หลวงตาก็กำลัง
อาบน้ำแม่น้ำคงคา
อาจะเซลฟี่เหมือนกัน
อาบอยู่เฮือนก็บ่อาบเด้
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่พวกที่เขาเจ้าจะเฮ็ดสปา
ต้องมาอาบอยู่แม่น้ำคงคา แม่นแม่นมารออาบน้ำ
เขาเจ้าก็กำลังกาง
อืม
กางเพื่อจะนวด นวดสปาผ่อนคลายอิริยาบถต่างๆ
เอาใจใส่
นี่มีการนวดสปาด้วยว่าบ่ธรรมดาได้ นี่ เห็นบ่
อาบจอมหันเด้จุดนี้อาบจอมหันเด้
อันนวดเรียบร้อยเขาเจ้าก็จะเขียนเขียนหน้าผาก
อาบกองกันเอเล่อยู่หัน
ก็เอิ้นเขียนอิหยังบ่นี่ เอาเอาอัน อันขาวๆแล้วก็ เอาสีแดงแต้ม ให้หน้าผากใส่ผู้หญิงผู้ชายเขาเจ้าก็จะเขียนเขาเจ้าก็จะแต้ม จริงๆเขาเจ้าจะมีพิมพ์นะเขาเจ้าจุ่มตึงเขาเจ้าก็
แม่น
ปึ้งใส่เทีเดียว
แม่น
มันก็แล้ว
น้ำมันก็มามาน้อยหนึ่งแต่ก่อน
เอาสีอันนั้นใส่ก่อน นะแล้วเขาเจ้าก็แต้มสีแดงแล้วปึ้งทีเดียวแล้วก็คือจบ
แต่มันก็บ่แห้งนะ บ่มีการสาหัวพร้อมเด้
แต่ก่อนนี่คิดว่าเขาเจ้าสิแต้มแบบโอ้
บ่แม่นสาหัวนวดหัว
นู่นนี่
โอ้มีบริการนวดหัวแบบ
บ่แม่นเขาเจ้าใส่ทีเดียวแล้วเขาเจ้าก็แล้วเลย
ผ่อนคลายนะ
นะ
นั่นเห็นบ่
นี่คือ
นี่
ประเทศอินเดียที่
มีอาบน้ำให้พร้อม
เฮามาแล้วก็เฮาต้องมาเบิ่งวิถีชีวิตการบูชาไฟของเขาเจ้า
เอ่อปงหนวดปงเข้าบ่จักเว้ย
เฮาเฮานี่ก็สิลงไปเฮาก็ไปจุดเทียนนะ
ไม่ธรรมดา
นะไปลอยกระทงคือกันเด้
สันฝรั่งก็มาตรวจดู
นะคือกันกับอันนี้ของเขาเจ้านี่ เบิ่งวิถีชีวิต นะเบิ่งเอาโลด หนาวบ่ได้ข้อยก็ต้องลงอาบเด้น้ำแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์